มาสมสีจะไปบ้านแม่เฒ่าเตรียมของเลย มีอย่างมาพอเด้อคือพอว่ามีอย่างของ ของหมาทั้งนั้น อาบน้ำกำลังแล้ว นี่อย่างสมสีต้องเอากับข้าวไปโตย เวลาไปอยู่บ้านแม่เฒ่าอ่ะมันอยากกินหั่นอยากกินนี่ ข้านไปเสาะ บ้านแม่เฒ่าก็อยู่ในฟาร์มตัว ไส้อั่ว แต่แข็งนะเนี่ย ที่สมสียากไว้เนาะสมสีก็เอาไปโตย ข้าวหุงไว้แล้ว หุงแล้วก็ต้องเอาไปตวยอันมันมีคนกินเนาะอยู่บ้านไปสองคืนก่อน ก็เลยเอาไปตวยเจ้า จะพอวันนี้กระเป๋านี่ <laughs> ถุงนี่จะพอไหมเนี่ย พออยู่มั้ง นี่ใส่อั่ว อันนี้ของกินลูกบ่าว ลูกๆ นี่ขาดไม่ได้ น้ำพริกตาแดง <laughs> เอาไปไปก็ต้องเอาไปโตย อยากจะไปเสาะกินบ้านเปิ่นมาแต่แม่เฒ่ามันมีพร้อมนะข้าวเข้าก็มีของกินก็มีเลยจะไปจะคือพอแต่สมสีคิดว่าเอาไปเองอะมันดีกว่า แคบหมู มาม่า ปลาทอด มันซีทอดไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของกินลูกๆกับอาหารลูกบ่าว สมบัติ ลูกๆ ถ้วยข้าวหมาล่ะ เต็มถุงพอดี สมสี ข้าวก็ไม่ได้กินกันแต่ไหนเนี่ย ไปกินกลางตางหมดเลยเนาะ ลืมมันยังแหม ถ้วยข้าวหมา Hello Scat We go away today okay Okay ไหม You want something ไหม Are you okay now?
มากวมได้ไปตัว ผมนั่งเฝ้าปอบมันเด้อ
We have uh, in the car for shoes for go outside.
You scared you not go เหรอ You go with us scared <laughs> ลูกพอพี่พี่เดินตะโกนปอบไปมาไปมา <laughs> อันนี้ we can put back inside here and then close. You know what I mean?
This one?
Yes. Put over there. Yeah, take out นะ Yes. Yes, another bag นู่นนะ in you. <laughs> Sorry นะ
You think we can have room?
Yes. ไปไหนมาแล้วลูกน้อย <laughs> Someone cry now.
Easy, buddy. Okay.
Okay, we go now.
And this?
You have charger, everything.
Yes, have charger.
For Fifi. <laughs> You scared you not go. <laughs> กวมได้ไปกวมได้ไป <laughs>
Yeah, yeah.
หมานี่ก็ห่อให้นะแต่มันให้มันเสียงดัง You need something?
No, I think we have everything
Something for mom?
that uh, I put in my bag.
Okay.
Or I put in your bag. I don't know. It's not there <laughs> anymore.
Okay, okay.
And what about back here? What do you want to take?
I can, yeah, we take that one because
And also this one?
yes, because we have to put over. ไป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 เลย We go now and not have to come back, okay? You need something?
<laughs> I don't know. I don't think so.
ไปลูกไป Yeah. ครับลูกบ่าวเอ้า Not Louis เหรอ
Guys.
Have many door.
Godmorgen!
Good morning.
Hej, godmorgen.
แม่ใหญ่
Nå, hej, hej. Ja.
กำลังตื่น
Hej, hej.
Prøv at se hans øjne, han er slet ikke ulækker mere.